สวัสดีจ้าพี่น้อง ตะโกด้วยค่ะนั่น <laughs> ก็ไม่ทราบว่าจะชอบกันไหมเนาะค่ะ มักเอายากอยู่ค่ะพี่น้องต้นนี้เนาะ เพราะว่าเขาฝังไว้โดนแล้ว ต่องามเด้ต่องามเด้ บิดค่ะ บิด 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 แล้วก็บิด บิด บิด ใครจะไปทำใหม่จะไปต่อยอดจะไปตัดแต่ง กิ่งใหม่ก็เอาได้แต่ว่าเราจะขุดได้ไหม <laughs> ไม่ต้นนี้โดนนะเด้อพี่น้อง มึงรากเขาใหญ่แล้ว ไม่ใหญ่ดอกเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็มีตุ่มของเขาอยู่ค่ะพี่น้องก็สิขุดได้อยู่แต่ว่า ต้องขุดขึ้นมาพักก่อนเนาะ ถ้าสิขุดก็ต้องดึงใบค่ะพี่น้องคิดว่ารากเขาคือสิหลายแล้ว ไอ้ต้นนี้ฝังได้ โดนแล้วพี่น้อง เบิ่งกิ่งเขาโลดพุ่น เอี้ยวค่ะเอี้ยวเอี้ยว เอี้ยวอย่างเดียวค่ะพี่น้องเอี้ยวคนน่ะเอี้ยวเอี้ยว เอี้ยวบิดเอี้ยวง้ออยู่หั่นน่ะ ตอกะงาม แต่มุนนั้นบ่หมุนยังพันได้แต่งเนาะค่ะนะยังพันได้ตัด นี่ก็ตองามเพื่อนแล้วค่ะพี่น้องเนาะ นั่นก็งาม ตะโกค่ะมื้อนี้สิเป็นตะโกเก่า ฝังเลี้ยงไว้ในสวนเนาะค่ะ เหลือบ่หลายต้นดอกพี่น้องตะโก เลี้ยงไว้ในสวนอันนี้ก็ หมากเล็กหมากน้อยต้นมั่งคั่งค่ะ ได้พุ่มแล้ว นี่ก็ฝังโดนเนือนค่ะพี่น้องเบิ่งกิ่งเขาโลด กิ่งเขาใหญ่ นี่ต้นหูลิงนะคะ อันนี้หูลิงต้นเขาสิคือตะโกค่ะสี คือตะโกเลยแต่ว่าถ้าต้นบ่แก่กับบ่ดำเด้อค่ะเด้อ นี่ถ้าบ่แก่สี ผิวสีบ่ดำเนาะค่ะ นี่ผัดใบให้แล้วค่ะแต่ว่าบ่ได้ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ได้ดึงให้เบิ่งนะคะ หูลิงค่ะหูลิง ใบคือใบตะโกค่ะ เห็นบ่ ใบเหมือนใบตะโก ต้นก็คือค่ะสี แต่ว่าเวลา กิ่งอ่อนเขา สิบ่ดำเนาะค่ะแต่ถ้าต้นแก่แล้วเขาสีดำค่ะพี่น้อง อันนี้รากโยงนะคะ รากโยง นี่เขาก็ดัดกิ่งดัดงาเขาแบบทรงพุ่มเหมือนกันนะคะพี่น้องเราไม่ได้ทดกิ่งนะคะ นี่บ่ได้ทดกิ่งค่ะ ดัดกิ่งดัดงาเอาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ตะโกต้นนั่นคือกันค่ะ ไม้เราจะไม่มีทดกิ่งนะคะเราก็ดัดกิ่งไปเลี้ยงกิ่งขึ้นมาแล้วก็ดัดเอาเลยค่ะพี่น้อง ดัดเป็นทรงพุ่มไปเลยเนาะค่ะ นี่ถอดลวดแล้วกิ่งบางกิ่งมันก็ขึ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวเสียวลวดมาดึงไว้ไม่อีกอยู่ เห็นปะ ไม่ได้ทดกิ่งนะเห็นปะ นี่ นี่ ต้นหูลิงเนาะค่ะ ใบเขาผัดใบละ รากโยงเนาะค่ะ ต้นงอเนาะค่ะ ต้นงอรากโยง ต้นแก่ต้นดำเนาะค่ะอายุต้นนี้เยอะแล้วค่ะ นะ ไม่พวกเนี้ย อายุหลายแล้ว นี่ดูไม้ประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่าเราไม่ได้บอกราคาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งราคาตลาดแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นทรงของเขามันก็ หายากค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ลงคนก็หาไม้ที่งามแล้วเนาะค่ะ มันก็ ขายไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะไม้ที่เป็นทรงแล้วมันก็ เหลือบ่หลายเนาะค่ะตัวเขาสิเลี้ยงได้เป็นทรงเนาะพี่น้องเนาะมันใส่เวลาเนาะ มันใช้เวลานานเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าสิเป็นทรงถ้าได้ถอดลวดปานนี้แล้วเนาะค่ะ มาต่ำกว่า4-5 ปีค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้นตะแบกเนาะถ่ายให้เบิ่งแล้วคลิปที่แล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เขาลวดเลี้ยงแล้วค่ะนี่เห็นปะ เราจะเข้าลวดนี่ ดัดงาดัดกิ่งเขาดัดกิ่งอ่อนเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เวลาเลี้ยงไปเนาะค่ะใช้เวลาเลี้ยงให้เป็นพุ่มเลี้ยงไปนะคะ นี่เห็นปะ นี่เราก็ดัดกิ่งอ่อนไปเลยนะคะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เนาะค่ะ อันนั้นเราก็เอี้ยวขึ้นบิดขึ้นซื่อๆค่ะนี่ เห็นไหม บิดขึ้นจากยอด นี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ